หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งนะนะดังใหญ่แล้วนะ เพจของกินมาถ่ายกันเพียบเลยวันนี้ ลูกค้าลุมล้อมนะเดี๋ยวเข้าไป ทักทายน้องฝนนะ
วันนี้เยอะหน่อยค่ะชดเชยเมื่อวานหยุด
นะเมนูทางร้านนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า แต่ถามว่า อ่า ห้าสิบอะมันจะมันถ้าห้าสิบ
จากนี้ถึงปีใหม่ยังไม่มีวันหยุดแน่นอนนะคะเดี๋ยวหลังปีใหม่เราจะแจ้งวันหยุดนะคะ
มันบางวันคือห้าสิบเอ็ด แต่บางวันน่ะถ้าเพราะว่าต้องดู
อย่างเป็นทางการ
ห้าสิบ เดี๋ยวปีสุดท้ายแล้วว่า ตรงร้านเราอะเหลืออะไรบ้าง เพราะว่าถ้าเรารับไปอะอย่างที่สุดท้ายของพี่เป็นคิวที่ห้าสิบเอ็ด
พี่หนุ่มมากับผู้ใดวันนี้ โอ้เมื่อวานเอาซะ
แล้วแซลมอน
ไม่ได้เก็บ
น้องฝน
มันหมด
ภาพอะไรหรอก
มันจะเสียความรู้สึกที่ว่า
สวัสดีครับ สวัสดี
อ้าว
สวัสดี
ครับ
ทำไมพี่สั่งอย่างเดียว
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า ห้าสิบเอ็ด อย่างคนมาจากระยองได้คิวยังคะ
ไม่ได้เก็บภาพอะไรเลยนะเมื่อวานคานไป
ถ้า
นั่นไงพลาดแล้ว
คานไปพี่ไม่ไหวเลยโอ้โห
ถ้าคิวมาจากแบบ อ่าอย่างลูกค้ามาจากกรุงเทพมาจากระยอง
พลาดแล้วพี่พลาดแล้ว
หนูก็ไม่ได้แค่นั้นแหละหนูก็ได้แค่นั้นแหละ
พี่เลิกงานดึกแต่ว่าพี่ไปแน่นอนอะ หนูจะแนะนำเลยว่ารถไว้ก่อน
เอฟซี ก็พลาดแล้วนะ
ขออภัยจริงๆนะคะยังไงก็เดี๋ยวรอ teaser เลย
เพราะว่าถ้าหน้าร้านห้าสิบเอ็ดเหลืออะไรบ้างหนูจะ
รอทีเดียวเลยนะครับ
ถ้าแค่สมมุติห้าไข่เหลือ
รอ teaser เลยค่ะ
สี่ไข่
เดี๋ยวปล่อย teaser ทีเดียวเลย
ปูม้า มี กุ้งมี แต่แซลมอนกับ อ่า หอยแครงหมด จะพิเศษตัวที่มีให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราแบบไม่อยากให้เสียลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า นั้นไม่เป็นไรค่ะพี่ เดี๋ยวหนูเป็นพรุ่งนี้ได้ อันเนี้ยเราก็โอเคยอมรับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเรายัง อ่า รับไปเรื่อย ๆ ฉันอยากกินปูม้า แต่
น้ำปลาก่อน
มันไม่ได้ ก็ต้องโทรไปมันก็จะแบบ แต่ฉันสั่งนะ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยตัดสินใจว่า อ่า รถอะมันได้ ห้าสิบ ไม่ใช่ ห้าสิบ แต่ถ้าวันไหนมันได้ หกสิบเจ็ดสิบ น่ะ พี่ฝนแกจะบอกว่าวันนี้รับ หกสิบ ก่อนนะ แต่อย่างวันเนี้ยหนูทำเผื่อ แปดสิบ ก็คือเอา แปดสิบ แต่หลังจาก แปดสิบเอ็ด เป็นต้นไปอะ ต้องดูก่อนว่าหน้าร้านเหลืออะไรบ้าง เบอร์โทรจ้ะ
ศูนย์หกสอง สามสามเจ็ด แล้วก็หนึ่งพัน ต้น
ของพี่คิวที่ สามสิบห้า เผ็ดกลางอย่างเดียวนะครับ
อืม
ครับ
สีน้ำยำนะ
ตอนนี้เริ่มทำคิวที่หนึ่งถึงคิวที่สิบครับผม เดี๋ยวถ้าของพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรมาเลยก็ได้ครับ
กลิ่นมะนาวนี่หอมเลยนะน้องฝน
ใช่ค่ะพี่
อ่า ถ้า ถ้าพี่ สามสิบ ต้นขึ้นไปอย่างเงี้ย ถ้าไม่เลทมากก็ชั่วโมงกว่า
อันนี้ไม่ปลาร้านะ
นี่ไม่ปลาร้าค่ะ
นะน้ำยำไม่ปลาร้านะ
หกนาที
ไม่ต้องชิมนะอย่างที่รู้กันนะ <laughs>
หวานน้อย ไม่น้ำตาล ไม่ชูรส
เออ หวานพริกไม่
อะไรอย่างเงี้
อย่างนั้นถึงจะชิม
น้ำตาลไม่
ยอันเนี้ยคือจะ
นะ
ชูรส
ทำแยก แยกให้ จะทำเป็นน้ำยำตัวใหม่
อ่าแบบนั้นถึงจะชิม
เป็นจะรสชาติเผ็ด
ให้
รสชาติกลางแต่รสจัดของที่ร้านเลย
แต่ถ้าแต่ถ้าลูกค้าเอาแบบที่แม่ค้ายำเลย ก็เราจะทำให้แต่ถ้าแบบ
อืม
request มาว่าของพี่ไม่เอาเค็ม ไม่เอาหวาน อะไรอย่างเงี้ย เราจะทำน้ำยำตัวใหม่ให้
อืมโอ้ตอนนั้นไปออกเพิ่มมา
ใช่ อันนี้
อีกหน่อยก็อ้อมมาถึงหลัง
นู่นอ้อม
<laughs>
อีกนิดเดียวจะสามร้อยหกสิบองศาแล้ว
เป็นเวทีแล้ว
เดี๋ยวมันจะขี่ไม่ได้นะมันจะไม่ได้ซิ่งมานะ
อ๋อนี่มาประกอบที่นี่
อันนี้มันปักประกอบ
มันถอดได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ ที่ศูนย์เราเก่ง เมื่อวานเอารถไปเข้าศูนย์ ให้เวลาหนึ่งวันด้วยนะ
ได้คิวหรือยังครับ จองคิวตรงนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้เพิ่มไปกี่คิวแล้วน้องฝน
แบ่งหนูด้วยนะคะพี่ถ้าถูกงวด
แปดสิบค่ะ
วันนี้แปดสิบนะชดเชยหยุดไปหนึ่งวันนะ
หน้า ต้อนรับปีใหม่พอดี
ชดเชยค่ะ เยอะมากที่วันนี้ มาสายยอมรับเลยเพื่อชดเชยให้เมื่อวาน
ได้คิวหรือยังคะ
มานะคะ ไปค่ะ
ไปนะทีนี้นะ
ไม่เอาก็ได้ครับพี่ หมายถึงว่ายกรถแต่ว่าพี่ไม่เอาแมงดาได้ไหม อาอาถ้าอย่างนี้แมงดามันจะเป็นแค่น้ำจิ้มแยก แต่แยกแยกแมงดาออกไม่ถูกไม่ใส่ปลาร้า ทำยำ
สงสัยจะเป็นยกรถนะจัดมาเป็นเซต
ได้ครับ
ไม่สงสัยค่ะแน่นอน
เป็นชุดอย่างนี้นะ
อ่า
แน่นอนเลยนะ
ที่ไม่ปลาร้าครับ
แน่นอนค่ะท่าน
อ่า
ใครมาก็ต้องโดนนะเมนูยกรถนะ
อันนี้อย่างเดียวนะครับ ว่าอ่า แมงดา
อันนี้เปิดบิลแรกนะ
ใช่ค่ะ
บิลแรกเลยนะ
คืออะไรฝนจะขึ้นทีละสิบ หนึ่งถึงสิบจะไล่จากหัวบินลงมาด้านล่าง
โอเคเบอร์โทรครับ
ระหว่างหนึ่งถึงสิบใครมีรายการเดี่ยวพร้อมบินออกไปได้เลยค่ะ
อือฮึ
ต้องไปทีละสิบไม่งั้นลูกค้าถึงเที่ยงคืนแน่นอน
อ่า
ตามนี้นะเพื่อความว่องไวนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าจะมา ได้ได้ ได้ ได้โอนได้
ไปทำที่เทน้ำเป็นสแตนเลสด้านข้างด้วย
ไม่
เหรอทำมาใหม่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่แค่แมงดาตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยว
อ่าแต่ว่ายกรถปลาร้าไหมครับ
นี่นะที่เทน้ำทำมาใหม่นะนี่นะแบบนี้เลยนะ
อ่ายกรถไม่ปลาร้าแต่ห้าไข่ไม่ปลาร้า
ตอนนี้แยกกันแล้วนะไม่ได้ปนกับสาร
โอเคแยกนะเบอร์โทรจ้ะ
ทัพพีแล้วนะ
เดี๋ยวโทรไปครับผม
เดี๋ยวมาดูยำต่อนะ เดี๋ยวมาดูยกรถกี่ชุดนะ
แล้ว
ได้คิวหรือยังคะ ของพี่ห้าไข่ไม่ปลาร้าอย่างเดียวเบอร์โทรจ้ะ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ สองหกเก้า แปดเก้าสี่แปดค่ะ พี่เน้นให้หน่อยได้ไหมคะว่าไม่เอาน้ำตาล
ได้เลย
ไม่เอาน้ำตาลเลยคือไม่น้ำตาล
ค่ะ เอาชูรสเยอะๆ
โอเคบวกชูรสเยอะๆได้ค่ะพี่
แบบชอบแบบมักนัวติค่ะ โอเคจัดไปเลย พี่น้อง
โอเคนี่จ้ะ
แซ่บๆนัวๆนะ
บอกได้เลยค่ะลูกค้า
ครับผม
นี่นะมาแล้วนะชุดที่หนึ่งนะ เดี๋ยวมาดู
เอ่อได้คิวหรือยังครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นว่ากี่ชุดนะชุดที่หนึ่งมาแล้ว
โอเค ของพี่จะเป็นคิวที่สามสิบเก้าตอนนี้เริ่มทำคิวที่หนึ่งถึงสิบครับผม
ชุดที่สอง ชุดที่สาม
ได้
ชุดที่สี่ ชุดที่ห้า
ครับ
ครับไม่ต้องเขียนชื่อ
โอเคของพี่ปลาร้าไหมครับ
ปลาร้าครับ
เบอร์โทรจ้ะ
ศูนย์แปดห้าครับ สามหนึ่งสี่ ห้าหกสามห้าครับ
หกชุดเลยนะ
นี่จ้ะ
เขียนชื่อไหมครับ
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวหนูโทรไปครับผมเสร็จแล้ว
สามแปดเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเพิ่มอะไรครับ
ก็เอาแซลมอนกับไข่ปลาเรียวเซียว
รวมกันหรือว่าแยกครับ
รวมกัน
แซลมอนบวกไข่ปลานะครับปลาร้าไหมครับ
จ้ะ ปลาร้าค่ะ หนึ่ง โอเค
ครับผม
ลูกค้าอยากถ่ายรูปเรียกได้นะ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจ <laughs> แค่รอนานแม่ค้าก็เกรงใจแล้ว
ยำ
บางคนแอบถ่ายอยากได้รูปสวยๆ โอ้สงสารลูกค้า
ครับผมไม่น้ำตาลชูรสเยอะๆยำเลย
นี่นะเป็นเมนูยกรถนะ ชุดละสี่ร้อยบาทนะ ใครมาก็ต้องโดนนะ
อาจจะไปถึงนิดหน่อย
บังมันบัง
อ่ะไม่ไม่บังไม่บังพี่เอาเลยผมถ่ายจากมือถือพี่
บังหรือเปล่า
โทษนะคะ ใครรอแอลกอฮอล์ล้างมือได้นะครับ
แค่ล้างนะอย่าดื่มนะคะ ลูกค้าเขาห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ด้านบน ตำรวจจับ
ห้าบาทสิบบาทเอามาเป็นตังค์เถอะอย่าเล่นเลย
น่าทำยำยกรสก่อน
ได้คิวหรือยังคะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
คิวที่ห้า
อ๋อโอเคครับ
ใจเย็นๆนะคะ ไว้ชีวิตหนูด้วยนะคะ
<laughs> ร้องขอชีวิตอีกแล้วนะน้องฝน
เหมือนเดิมพี่หนุ่ม
เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ ยังไงหนูก็ ยังเหมือนเดิม
<laughs>
ไปไหนมาไหนทุกวันนี้ไม่กล้าไปชุดนี้นะ กลัวไม่ได้กลับ
น่าน่าจะไปชุดนี้เลยตลงตลาดเดินชุดนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ยกรถค่ะ เปลี่ยนได้ค่ะถ้ายังไม่ถึงคิว
เดี๋ยวนะเราจะไปตลาดด้วยกันอยู่นะ เอฟ ซี ขอมาหลายคนแล้วนะ
เปลี่ยนใจได้นะคะลูกค้าสั่งหลายอย่างลกยศยกรถชุดเดียวจบ
<laughs> จะไปตลาดน้องฝนนะเร็วๆนี้นะ
ไม่เอาอะไรแจ้งได้นะคะพี่
หยิบใบที่ห้าให้หน่อย สีชมพู อย่าดึงนะ มีเบอร์นะ อันนี้เปลี่ยนเป็นยกรถนะครับ
เดี๋ยวต้องนัดกับน้องฝนอีกทีนะไปตลาดวันไหนนะ
ไม่เอาไข่แมงดานะครับ
เก็บบรรยากาศให้ดูนะ
พี่จะรู้ว่า เอฟ ซีเยอะมาก
ปลาปลาร้านะครับ
ตลาดอะ
<laughs> ตลาดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนพี่จะไปเดินด้วย เอฟ ซี ขอมาหลายคนละ
มา ไอ้ตุ๊กแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายรูป
บอกได้พี่หนูจะเอาสีเขียวบอก เอาหอยแครงเอาหอยแครงอันเนี้ยเหมือนเดิมเอา
ถ่ายรูปได้เลยนะคะ
นี่นะ อืมลุมล้อมนะ นะคนมารอคิวยำกันนะนี่นะ
เอาอะไรบ้างครับ
นี่ยกรถใหม่กันนะ
เอาไข่อะไรบ้างครับ
นี่นะ
ไข่
เอ้ามาแล้วเหรอ
ไข่ปูกับ
ไปช่วยปิดฝาด้านข้าง
ไข่แมงดาปลาร้าไหมครับ
นั่นน่ะเข้ามุมนั้นเลย อันนี้
ปลาร้าเอาอะไรเพิ่มไหมครับ โอเคเบอร์โทรครับ
นะคนมารอยำนะ
ศูนย์แปดสี่จ้ะ ห้าหกหนึ่งครับ สามสี่สี่เจ็ดของพี่ได้คิวที่สี่สิบเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรบอกครับผม
ไม่เอาปลาแซลมอน
อ่าถ้าเสร็จโทรบอกดีกว่าครับพี่ ชั่วโมงกว่าเลยครับ ใช่โอเคได้ครับสวัสดีครับ รับออเดอร์จ้ะ สามไข่เอาไข่อะไรบ้างครับ คูปูปลาหมึกปลาร้าไหมครับ จ้ะอ่าเอาอะไรเพิ่มไหมครับ โอเคเบอร์โทรจ้ะ ศูนย์หกสามครับ
อันนี้ของบินที่เก้าค่ะ
นะน้อง
แยกออกไว้ต่างหาก
สองสี่เก้าจ้ะ ห้าหนึ่งสองเก้าของพี่ได้คิวที่สี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรบอกครับ
อืม ถ่ายรูปหน่อยน้องฝน
โอเคจ้ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะพี่
รับออเดอร์ครับ จ้าเอาอะไรบ้าง
อันนี้ไม่เอาไข่แมงดามะม่วงน้อยของบินที่เก้าเราเคลียร์ถึง
อ่าเอาอะไรบ้างครับ
เก้าเลย
อ่าพี่อ่าตอนนี้ออเดอร์ไว้เลยเพราะคิวพี่จะเป็นคิวที่สี่สิบสอง
บินที่เก้าแยกไปเลยค่ะ อันนี้ปกติ
อ่าสี่สิบสองรอนานนิดนึงครับพี่ตอนนี้ตีไปชั่วโมงกว่าเลยครับแต่ที่พี่ออเดอร์ไว้อันเนี้ยได้แน่ๆครับผม ไม่ไม่ไม่ครับ สามไข่เอาไข่อะไรบ้างครับ ไข่หมึก ไข่ปลาริวซิว ไข่แมงดา ปลาร้าไหมครับ โอเค รสจัดอย่างเดียว อย่างเดียวนะครับ
เสียงข้างล่างเป็นเสียงน้องวัดนะรับคิวอยู่นะ
โอเคเบอร์โทรจ้ะ ศูนย์เก้าสองครับ สี่สี่เก้าค่ะ แปดเก้าสี่
ปลาหน่อยค่ะ นั่นนั่น no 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 ปลาร้าถ้วยถ้วยหนึ่งเยอะหน่อยนะสองนั่นแหละ
รับออเดอร์ครับ
นั่นแหละ จ้ะ
ใช่ค่ะพี่รับออเดอร์ครับ
อันนี้แบบยำไปเลยนะ
อ่าได้ของพี่เป็นคิวที่สี่สิบสามเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรบอกครับ ได้ได้เดี๋ยวทำแยกไว้ให้ปลาร้าไหมครับ
หอยแครง มียำหอยแครงหนึ่ง
ปลาร้า
อ๋อเหรอ
แล้วแล้วอันข้างบนไม่เอาไข่แมงดานะคะ
เบอร์โทรจ้า
จ้าไม่ได้ใส่ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งจ้ะ
อันนี้อ่ะ อันนี้ใช่ไหม
อะไรนะพี่เจ็ดศูนย์เก้า
ใช่บินเก้าอ่ะเฮ้ยบิน
อ๋อเจ็ด
อันนี้บินห้า
บินห้า
หกเก้าจ้ะ
เออใช่
บินห้าไม่แมงดา
ใช่ใช่
เจ็ดอ่ะศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหกเก้าเจ็ด
เดี๋ยวรอยำ ยำหอยแครงไม่ไม่ปลาร้า
โอเคอ่ะพี่พี่บอกเลยครับผมศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหกเก้า
เป็นยำห้าไข่นะแบบยำไปเลยนะ
สามเจ็ดสามห้าโอเคได้ครับผมจ้า ค่ะ
ห้าไข่ยำไปเลยนะ
ปลาร้าไหมครับ โอเคครับผมจ้า จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้แมงดาปกติเก็บไปก่อนเดี๋ยวทำให้
รับออเดอร์ครับ ยกรถปลาร้าไหมครับ โอเคครับผมอย่างเดียวนะครับพี่
ยกรถมาอีกแล้วนะ
กุ้งดองปลาร้าไหมครับ
เมนูนี้ใครมาก็ต้องโดนนะสี่ร้อยบาทนะ
อ๋อของบินหนึ่งนะตุ๊กไปเลย
ปลาร้าจ้ะสองอย่างนะครับพี่
แยกน้ำกับยำเลย ทำไป
ไม่ลวกไม่มีครับพี่ เบอร์โทรจ้า อ่าปูม้าปลาร้าไหมครับ ปูม้าไม่ปลาร้าโอเคครับพี่เบอร์โทรจ้า ศูนย์เก้าหกครับ แปดเจ็ดเก้าครับผม
สแกนได้เลยนั่นแหละ หยิบไปเลยนะตุ๊ก
หกสี่ศูนย์เจ็ดของพี่คิวที่สี่สิบสี่เดี๋ยวหนูโทรบอกนะครับศูนย์เก้าหกแปดเจ็ดเก้าหกสี่ศูนย์เจ็ด โอเคครับผมสวัสดีครับ รับออเดอร์ครับ
ว้าตัวปั๊มอะ
จ้าเปิดอยู่ค่ะพี่รับออเดอร์ได้เลยครับ
มาแล้วนะ
ไม่เอาไข่แมงดา
ตัวปั๊ม
โอเคปลาร้าไหมครับ ปลาร้ารสจัดเบอร์โทรครับผม ศูนย์เก้าสอง
ใช่ไหมมณีใช่ป่ะมณีช็อปป่ะ
ศูนย์หนึ่งสอง
ใช่ใช่
เก้าหนึ่งสามของพี่ได้คิวที่สี่สิบหกเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรบอกครับ
โอเคครับ
อ่าสี่สิบหก
บินนี้นะ อันนี้ไม่แมงดาเคลียร์เขาเลยเดี๋ยวงง
แซลมอนบวกปูนะคะพี่ปูม้าใช่ไหม
อันนี้บินบินที่
อันนี้บิน
หรือว่า
ห้าไม่
สอง
แยกกัน
แมงดา
ใช่
ครับ แซลมอนบวกปูม้าตัวนะครับปลาร้าไหมครับ
สามไข่แซลมอน
มี
โอเคครับผมจ้า
หอยแครงขาดหอยแครง
แป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวขาดหอยแครงอย่าง อันนี้ของคิวที่เก้าใช่ป่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่แมงดา
ที่ไม่แมงดา
อันนี้คิวที่เก้าไม่แมงดา
แซลมอน สามไข่สอง
อ่าจ้ะ ครับ
ขาดยำหอยแครง
เอายำยกครก
ปลาร้าไหมครับ
ใส่ครับเอาเผ็ดปานกลางครับ
เผ็ดกลางอย่างเดียวนะครับ
ยำหอยแครง
เบอร์โทรจ้ะ
โอเลยเซลมอน
จำไม่ได้
อ่ะพี่ก็เอาไปนู่น
ของพี่
อันส้มอ่ะ
คันสีส้ม อันนั้น
เดี๋ยวผมไปรอที่รถ
โอเคของพี่คิวที่สี่สิบเจ็ดครับ
ขอเบอร์ไว้เลย
เบอร์จำไม่ได้
เอา
รับออเดอร์ครับ โอเคครับผมยำยกเป็นไม่ปลาร้าจ้ะเพิ่ม เพิ่มอะไรนะครับพี่แซลมอน แซลมอนไม่ปลาร้าด้วยหนึ่งครับผม
แทงก็ยังไม่ได้นะ
จ้า
แป๊บหนึ่งนะตุ๊กไล่ไปก่อน ไล่สี่แล้วแล้วเดี๋ยวให้ตังค์
แซลมอนนะเนื้อฉ่ำๆเลยนะ ชิ้นหนาๆเลยนะ
ได้คิวหรือยังครับ ครับ
โอ้เดี๋ยวดูเนื้อแซลมอนนะ ชิ้นหนาๆเลยนะนี่นะ แบบไม่กักเลยนะ
ก็ว่าใครลูกค้าที่ไหน
อยากอยากเจอคนมันเงียบ
มาเรียบร้อยนะ
แซลมอนสองอ่ะบินนี้
คลิปโดนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล ด้วยนะครับ คอยอัปเดตร้านน้องฝนให้ดูเรื่อยๆนะ น้องฝนวันนี้สวัสดีครับ น้องฝน
สวัสดีค่ะ จะไม่ค่อยได้คุยกับ